เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับด่าน Freezer eza นะครับผมเป็นด่านที่สามารถเล่นได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเปิดได้โกคูตัวใหม่นะครับ เพราะว่า category ที่ต้องใช้นะครับนั่นคือ Legendary Existence นะครับ คุณสามารถจัดทีมโกคู ยู ไอ มาเล่นก็ได้นะสีม่วงนะครับ เพราะว่านำสีม่วงได้ด้วย แล้วก็นำ Realm of Gods นะครับ ก็มีตัว God หลายตัวนะที่เป็นสีม่วงนะครับ อยู่ในทีมนั้นนะฮะ เล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับ ผมพอเล่นได้นะ ขอแค่มีโกคู ยู ไอ โผล่มานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นนะครับ คุณก็เอาโกคูเพื่อนมาเล่นก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโกคูก็แน่นอนก็ต้องใช้ทีมโกคูนะครับ ผมใช้ทีม Legendary Existence นะครับ ผสมกับ Super Saiyan นะครับ เพราะว่าโกจิต้าแล้วก็เบจิต้าเนี่ยมันดีเหลือเกินนะครับผม แหมมันเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะ โอเค เราได้ rotation ที่ผมบอกได้เลยนะว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็นบากายาโลตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ <laughs> ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมปิดในส่วนของแอนิเมชันไว้เดี๋ยวต้องไปเปิดซะหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าได้บากายาโลนะครับโกคู God กับเจ้าโกคู ยู ไอ ก็เป็นตัว key หลักนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีโกคูตัวใหม่นะ แต่ถ้ามีโกคูตัวใหม่สบายบือมากๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องมายุ่งกับเจ้าตัวพวกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือส่วนใหญ่มันจะออกมา rotation หนึ่งแล้วเราก็ตีมันซะเกือบตายแล้วนะ คือผมกด Active ผ่านไปเนี่ย ด้วยโกคูเนี่ยน่าจะสักประมาณน่าจะสักประมาณก็เป็นสิบด่านเลยนะ <laughs> ไม่ไม่ถึงไม่ถึงด่านหลังๆหลังยี่สิบเป็นต้นไปอ่ะส่วนใหญ่จะจบใน turn แรกยี่สิบด่านแรกนี่จบใน turn แรกหมดนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาอันเนี้ยได้แล้วนะครับการันตีว่าได้ได้ใช้แน่นอนนะครับผมเรามากดใช้เลยดีกว่านะคือมันเหมือนกับว่ามันสร้างมาเพื่อแบบการนี้โดยเฉพาะนะครับโอเค skip active skill off นะครับผมเพื่อที่เราจะดู ผมไม่ได้ดูเลยนะผมข้ามตลอดนะ
二度と悪さすんじゃねえぞ。
นี่นะฮะ บินหนี <laughs> ฟรีเซอร์งอนบินตาม โอ้โหภาพโคตรสวยนะครับบากายาโร่นะครับ โคตรเนียบตายแน่นอนนะครับ <laughs> คือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แทบจะการันตีตาย โอ้โห แล้วก็ เค โอ Screen ที่ cool มากๆ ผมบอกเลย cool มากๆ เป็นตัวที่มี เค โอ Screen cool มากนะครับสามแบบเลยนะ ไออันที่ตีตกบ่อลาวาก็เป็นอีก เค โอ Screen หนึ่งนะ ถ้าไม้ตายใหญ่ที่เป็นคาเมฮาเมฮาก็เป็นอีก เค โอ Screen หนึ่ง แล้วก็บากายาโร่ก็อีก เค โอ Screen หนึ่งนะ มีเพื่อนปลดสองเส้นทางด้วย ว้าว เบจิต้าเอามาช่วยเปลี่ยนบอลสำคัญมากนะครับ ลิงก์กับโกคูได้ค่อนข้างดีด้วยนะแล้วออกมาใน rotation นี้ โกคูนี่คือแบบเนี่ยดูดิ พอมีเบจิต้าช่วยเปลี่ยนบอลก็สบายขึ้นเยอะนะครับ สบายบรือสดือโบ แล้วก็ลิงก์กันได้ดีด้วยนะสี่ลิงก์นะครับ ถ้าลิงก์กันกับเจ้าตัวนี้ก็ลิงก์กันได้ดีมากเหมือนกันได้ Legendary ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลิงก์กันกับเจ้าตัวสามปีดีกว่านะอ่าแล้วเบจิต้าก็แยกออกไปนะครับ โกคูนี่ พอเป็นตัวร้ายเนี่ย ความสามารถนี่รุนแรงต่างกับ showcase ที่ทำไปเยอะมากๆนะครับ ตีได้โคตรแรงเลยนะครับ ตีแรงขึ้นกว่าแบบปกติเยอะ แต่ส่วนใหญ่เราก็เจอแต่ศัตรูตัวดีแหละ ไม่ค่อยได้เจอศัตรูตัวร้ายเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นไปเล่นแบบ เฉพาะเจาะจงจริงนะ มันไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ สี่ล้านสองนะครับ เออจะว่าไปแม้แต่ในด่าน Super Battle Road เนี่ย ถ้าไม่ได้เล่นเอ่อ Extreme ไม่ใช่ Super Class Only ไปเล่นด่านทั่วๆไปเนี่ย บางทีก็เจอแต่ศัตรูตัวดีนะ <laughs> ศัตรูก็จะเป็นตัวดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห โดนหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วโกคูไม้ตายไม่เข้าเลยนะ แต่ว่าตีธรรมดาใส่โกจิต้านี่ห้าหมื่นกว่านะครับ ปิดฉากแบบ turn เดียวเลยพอออกมานะครับ ตัวเรานี่สบายๆเลย ไม่ต้องพึ่งพลัง cat Legendary Existence เยอะมากก็ได้นะครับ เป็นม่วงซูเปอร์ไซยันอยู่ใน cat โกคูก็ถือว่าโอเคนะ โกคูเก็บงานไปเยอะมาก คือเพื่อนสองนางอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้ไม่ได้โผล่มาเลยเมื่อกี้ก็ตัวเราด้วยใช่ไหมอืม รอบนี้เป็นไงฮะ เพื่อนไม่โผล่โผล่รอบนู้นเหมือนกัน โอเค อาจจะได้อาจจะได้เห็น อาจจะได้เห็นอ่าในส่วนของไอ้นี่อีกแล้วนะ Active Skill อีกแล้วนะฮะ ไม่ได้ท่าใหญ่ อืม อันนี้ละกันนะครับ โกจิต้า เอาลูกแก้วลงไปหนึ่งโอเค โดนหนักอยู่เหมือนกันนะ พวกโกจิต้า พวกอะไรพวกนี้นะ ที่ไม่ใช่แบบว่า Legendary Existence นะครับ นี่ก็ด่านที่มันท้ายๆแล้วด้วย ช่วยหลบหน่อย please โอเค งั้นสบายแล้ว ครับ พวก God พวกอะไรพวกนี้นี่โดนน้อย ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมสามสิบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อี ซี เอ แล้วไป test ฟรีเซอร์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากจะรู้เหลือเกินนะครับ ตัวที่ผมทำผมฟาร์มลิงก์แบบขี้เกียจขี้เกียจ <laughs> ก็เกือบเต็มแล้วขาดคือลิงก์เก้าอ่ะที่คาไว้อ่ะคือเก้าประมาณสี่ลิงก์ห้าลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเก้าหมดเลยนะที่ที่ที่แบบลิงก์ที่ยังเหลือๆนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนตอนทำ อี ซี เอ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปโยนเข้าด่านดูดูโกจิต้าโดน เจ็ดแปดหมื่นนะ แรงมากยังไม่ถึงกับได้ใช้ Active นะ โอเค ไม่เป็นไร not that big deal นะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอเค โดนตีก่อนครับ การันตีที่จะทำการเบิ้ลเป็นไม้ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สามารถเล่นแบบเก็บ stack defense อย่างเดียวก็ได้นะ คือไม่ต้องเป็นที่จะต้องแบบเอาไม้ตายใหญ่อะยิงไม้ตายเล็กสองครั้งก็ได้ เพื่อที่จะทำการเบิ้ล defense สองรอบ สักประมาณแบบไปสัก สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะสอง rotation หรือสาม rotation ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าด่านมันยากเกินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บ stack attack อย่างเดียว เน้นๆไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค เราผ่านแล้วนะครับ มีโกคูนี่แบบ easy mode มากๆนะครับ ผ่านด่านที่ สามสิบ ไปอย่างง่ายดาย พร้อมกับ mission ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะไป อี ซี เอ Freezer แล้วก็ไปลอง test กันดูนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม Freezer อี ซี เอ นะครับ เป็นตัวที่มี Stat Attack สูงมากเลยนะครับ ผมระดับ แอล อาร์ เลยนะครับ ในสีเขียวนี่เป็นรองแค่ แอล อาร์ โรเซเองนะครับผมแต่ว่าผมก็ใส่ในส่วนของ Equip เพิ่มไปดีๆให้เขาด้วยนั่นเองนะฮะ ก็มี ในส่วน Critical Level สาม แล้วก็ Attack Level หนึ่ง นะครับผมแล้วก็มี Skill of Attack Level ห้า นี่ก็บวกไปอีกนะส่วนอันนี้สีเงินผมยังไม่มีดีๆเท่าไหร่นะครับมีที่อยากจะใส่แต่ว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับติดหลบไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลบสามอยู่เยอะนะครับก็เลยเอามาใส่ไว้ให้นะครับ link skill ก็อย่างที่เห็นนะผมเกือบเต็มแล้วแหละเกือบเต็มแล้วเรียกได้ว่าเกือบเต็มแล้วนะฮะก็ถ้าเป็นร่าง final เนี่ยก็จะขาดอยู่แค่ลิงก์เออเนี่ยลิงก์ร่าง final นี่เต็มแล้วนะเออ golden นี่ก็เต็มแล้วนะขาดแค่ Strongest Can in Space นิดนึงหยวนหยวนแล้วกันนะครับผมก็เหลือแค่ร่างต้นเนี่ยเอาจริงก็เหลือแค่สามลิงก์เท่านั้นเองนะนึกว่าเหลือมากกว่านี้นะฮะก็ถือถือว่าเต็มแหละถือว่าเต็มแหละเออก็ค่อยๆฟาร์มไปติด boost ไปขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าด่านไป test ดูว่าฟรีเซอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละครับมาอยู่กับด่าน Legendary Goku แบบดั้งเดิมนะครับเราจะได้มาดูว่าตัวนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตอนนี้อยู่ใน rotation นี้นะครับมี defense ตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะแล้วก็ Link Skill ยังไม่ได้ทำงานมากเท่าไหร่เต็มที่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ใช่พวกคู่ลิงก์ที่แท้จริงของเขานะครับในตอนนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะ float เจ้าฟรีเซอร์วงแหวนออกนะครับผมเก็บเจ้าตัวนี้ไว้แล้วมาดูความสามารถใน turn one นะครับผมในการยิงไม้ตายกันนะครับสามล้านสี่ตั้งต้นนะครับผมลิงก์อาจจะไม่ได้เต็มสิบทั้งหมดแต่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับสามล้านสี่นะครับผมเริ่มต้นนะครับท่าแรกนะฮะแล้วก็ยังสามารถถ้าตีเบิ้ลเยอะๆได้จะยิ่งดีนะแต่ผมก็อัพมาตัวนี้ก็อย่างที่เห็น สิบสี่ สิบสอง นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะในด้านการเบิ้ลนะครับเป็นตัวสีเขียวนะมี attribute ในการเบิ้ลที่ไม่ได้เยอะเท่าพวกสีฟ้าหรือสีเหลืองนะครับแต่ก็ถือว่าโอเค ต่อไปเราก็จะได้ float เหล่าตัว support สักทีนะครับเพราะว่า rotation นี้คือ support หมดเลยที่เราจะไปใช้เล่นนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ฟรีเซอร์สีม่วงตัวนี้ได้โชว์ความสามารถซะหน่อยรอบหน้าจะเป็นโอเคคูลเลอร์จะไปอยู่ด้วยกันแล้วนะเพราะฉะนั้นรอบนี้ float คูลเลอร์ออกไปเลยไหมไม่เราเก็บคูลเลอร์ไว้ก่อนใน rotation นี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาดูเจ้าฟรีเซอร์สามนะครับเออเมื่อกี้ผมไปเรียกสองอีกหรือเปล่านะ <laughs> ชอบเรียกสองอยู่เรื่อยนะครับฟรีเซอร์สามนะครับจะเป็นยังไงบ้างอือหือล้านสี่แล้วก็จิ้มจึกจึกจึกรัวๆรัวๆนะครับโอ้โหรายกาไม่เบานะครับตัวนี้อ้าวแต่ดันตีแค่นี้ <laughs> ไม่โชว์ความสามารถเลยนะครับไม่ขายของอะไรเลยโถเอ้ยให้ตายเถอะนะครับแต่คู่ลิงก์ที่ดีที่สุดของไอ้เจ้าตัวฟรีเซอร์นะครับสีเขียวตัวนี้ก็คืออ่าคูลเลอร์เนี่ยแหละนะครับผมคูลเลอร์แดงนะครับเป็นคู่ลิงก์ที่ดีกันมากๆคูลเลอร์เหลืองก็ลิงก์กันได้ดีนะแต่ด้วยความที่มันเปลี่ยนร่างไปเรื่อยนะครับ <laughs> กว่าจะร่างสุดท้ายเดี๋ยวต้องดูว่าชีวิตจะเป็นยังไงมากขึ้นนะครับโอ้โหนี่นะครับนี่นะครับจี๊ดจี๊ดเลยนะครับจี๊ดจี๊ดเลยนะฮะครบไหมฮะขาดเฟียนเฟดนะครับผมไม่มีใครมีเฟียนเฟดในที่นี้นะครับเราจะมาดูกันครับ defense นะครับ จากแสนหนึ่งครับ แปลงร่างขึ้นเป็นสองแสนห้าครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ นี่แค่ร่างสองนะครับ แต่มีคูลเลอร์แล้วมีมีสอง support ไง เออ มีสอง support นี่พี่ มาดูดิครับว่าตีเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้สามล้านห้านะครับ รอบนี้จะหวดเท่าไหร่ครับ ห้าล้านเจ็ด my god shit bro <laughs> shit bro โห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 ครับ ไอ้นี่มีเฟียนเฟดปะไม่มีว่ะ ใครมีเฟียนเฟดแกมีปะในนี้ไม่มีใครมีเฟียนเฟดแต่ว่ามีมีน้องนมมีมีเฟียนเฟดไหมฮะ ไม่มีว่ะ น่าเสียดายว่ะ Holy shit นะครับผมผมบอกได้เลยนะครับคำเดียวเลยว่า Holy shit <laughs> นี่มันนี่มันบ้าไปแล้วนะครับ โคตรเพี้ยนนะครับ โอ้แล้วยังไม่ได้ full support จากของคูลเลอร์ด้วยนะ คือถ้าไปอยู่ในด่านแบบ อารมณ์ว่าแค่ร่างสองเนี่ย แล้วไปอยู่ในด่านสู้ Battle Road อะแล้วได้คูลเลอร์มา support แล้วเจอศัตรูเลยสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยสามตัวในถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้มันก็จะเป็นแบบ turn turn สามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อาจจะเหลือศัตรูสองตัวอะเจ้าฟรีเซอร์เมื่อกี้ก็จะตีประมาณแบบหกเจ็ดล้านอะไรอย่างงี้เลยป่ะ ให้ตายเหอะนะครับ เอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยฟรีเซอร์สามเราเลยเว้ยฟรีสามนะครับ จิ้มจึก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 นะครับอืมทำให้ตายมามันนี่แล้วสามทีให้มันได้อย่างนี้นะครับ พอสามทีเนี่ยมันก็แน่นอนครับ defense มันเพิ่มสามรอบครับ attack ก็เพิ่มขึ้นรัวๆด้วยนะครับ โคตรดีนะครับ ของดีครับตัวนี้ น่าจะอยู่ได้ยาวๆฟรีเซอร์สามเหมือนกันแล้วนะครับผมโหแต่เพื่อน support ยังไม่มานะครับร่างนี้ลิงก์กับคูลเลอร์ได้ดีเหมือนกันนะครับผม สุดยอดนะครับ defense ขึ้นเป็นเท่าไหร่สามแสนหนึ่งครับ โคตรกระโดดนะครับผมสามแสนหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ย นี่แค่ฟังร่างสามเองนะเว้ย ให้ตาย my god มาดูกันว่าจะ attack stat เท่าไหร่ครับแม่งเพี้ยนไปแล้วครับ นี่นี่คือนมน้องนม support ได้ดีกว่าเจ้าฟรีเซอร์ตัวนู้นด้วยนะโหตีไม่มีทางเข้าอ่ะบอกเลยว่ะผมผมเผลอเวิร์ด one one hit kill หกล้านห้านะครับ และไม่จงหลายจึกนะครับ จึกเดียวตายเลยครับ เคเซเดโอ้โห holy shit ครับ holy shit ผมบอกเลยว่า holy shit ครับ holy shit ผมเก็บไอตัวเหลืองไว้นะครับ rotation อันนี้ตั้งใจจะเก็บตัวเหลืองไว้ เดี๋ยวเป็น cooler support สองบ้าง ไอตัวสีม่วงนี่มันไม่ได้ support ดีมากนะครับ มัน support จ้อยๆนะครับ เออ ไม่ได้โหดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เอามาแทงนะครับ โอ้โห นี่หมัดมังกรโกคู god นะครับ ตีไม่เข้า <laughs> เข้า damage ห้าสิบใส่ฟรีเซอร์ โหตอนนี้กลายเป็นว่าฟรีเซอร์แปลงโคตร solid เลยนะครับ แล้วโกคูจะขนาดไหนครับ แล้วอย่าลืมนะครับ มันมี heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ heal สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะทุกครั้งที่เข้ามาใน rotation น่ะแล้วมี link skill Metamorphosis ถึงร่างไหนสามนะเออโคตรเจ๋งนะครับ ต่อไปเป็น Final Form แล้ว มา Final Form ว่าไงครับ อยู่กับฟรีสองโอ้โห ได้ลิงก์เต็มครับ ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าว่าเราต้องไม่ยิงไม้ตายนะครับ แล้วเราจะมาดูครับว่าเท่าไหร่นะครับสามแสนเจ็ดครับ defense นะครับ ลิงก์ครบหมดนะครับ ตอนนี้นะฮะ โอ้โห เกือบเกือบเต็มสิบแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว หยวนหยวนนะหยวนหยวนนะคนดู <laughs> ถือว่าถือว่าเต็มแล้วกันนะฮะ โอ้โหโคตรโหดไหนมาดูสิเจ็ดล้านหกเค โอ้โห ฟีแปลงไม่เคยคิดมาก่อนว่านายจะคูลขนาดนี้ แล้วติดคริโอ้โหเถื่อนจะจัดครับ บ้าไปแล้วครับพี่น้อง บ้าบอ มันบ้ามาก โอ้โหเจ็ดล้านหกโอ้โหอยากเห็น turn หน้าแล้วครับ ร่างสุดท้ายครับ จะกลายเป็น Golden Freezer นะครับผม Golden Freezer ที่การันตี critical นะครับ Attack บวกสูงสุด Defense ก็บวกสูงสุดด้วยนะครับ จะถึง สี่แสนป่าวะ นี่คือเรา mini minimal มากเลยนะเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเรายิงโกคูทีเดียวตายหมดเลยเว้ย มันเลยไม่ได้เห็นโอกาสที่จะได้ทำการ stack เบิ้ลไงนึกออกปะคือถ้าเกิดว่าโกคูมันไม่ทีเดียวตายอะเราได้ stack สองรอบแบบมันก็อาจจะแรงและดีกว่านี้เยอะนะเว้ย เพราะว่าเป้าหมายของตัวแปลงร่างพวกนี้คือระหว่างทางอะต้องพยายาม stack ให้ได้มากที่สุดเนี่ยฮะ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันเสือกยิงทีเดียวใส่โกคูตายหมดทุกร่างเลย my god นะครับผมเรียกได้ว่า nerf ตัวเอง nerf พลังตัวเองนะครับ หรือว่าโกคูมันด้อยเกินไปนะครับ มาแล้วนะครับร่างสุดท้าย เป็น Golden Freezer นะครับสองคูลเลอร์หัวท้ายนะครับ แต่ว่าโกคูมันจะตีเยอะนะครับ เราจะให้โกคูมันอย่ามายุ่งกับเรานะครับ เดี๋ยวเราตายหา defense สี่แสนครับ โอ้โห ยืนข้างหน้าก็ได้นะ เพราะมันได้ลิงก์เดียวนะครับ เออ ลืมไปนะครับ แต่ว่าลิงก์ร่างนี้เปลี่ยนนะ Prodigy กับ Shocking Speed นะครับ มันก็เลยหายหายไปหน่อยนะครับ มันก็ควรจะเป็นอีกตัวหนึ่งมายืนมากกว่า ตัวอื่นนะ ฟีดตัวอื่นมี Prodigy เยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคูลเลอร์ก็ได้นะ โอเคสองคูลเลอร์นะครับ defense สี่แสน stack มันน้อยมากแล้วเจ็ดล้านหกการันตี cri นะครับ โกคูนี่เรียกว่าตัวแตกแน่นอนนะครับ แตกเป็นหนึ่งเสี่ยง โคตรโหดกระโดดยิง Holy shit โหผมว่าแม่งเกินไปว่ะมันเกินไปว่ะเกินไปไปแล้วนะฮะไอ้ defense ตัวนี้ก็ สองแสนแปดหมื่น นะใช้ได้อยู่นะแต่ว่าไม่น่าจะรับมือโกคูไหวโอเคเราไม่ได้จะมาผ่านนะผมว่าผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าเราเราชิ่งแล้วเราชิ่งแล้วออกจากด่านเลยดีกว่านะฮะ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับฟรีเซอร์แปลงร่างนะครับที่เมื่อกี้เราใช้มาตลอดนะครับไม่ได้ดาวลุงนะครับเพราะว่าผมลืมใส่ไอตัวเบิ้ลอันสุดท้ายที่ผมไปเปลี่ยนนะครับตอนแรกมันเป็นหลบสามไงฮะแล้วผมเอาตัวไปปลดคืนให้มันจะกลายเป็นเบิ้ลสิบสองอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ลืมใส่นะครับหรือว่าไปกดอะไรไม่รู้ไม่โดนนะฮะมันก็เลยยังไม่ได้เป็นดาวลุงนะแต่แต่โอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะมันยิงทีเดียวตายหมดเลยนะมันยิงทีเดียวตายทุกร่างเบิ้ลไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ว่าได้นะ แล้วใน stat attack ของมันนะครับอันนี้คือผมเรียงมานะครับที่เปิดหน้านี้เพราะว่าผมจะเรียงมาให้ดูว่าส่วนใหญ่ใน แอล อาร์ ผมเนี่ยมันก็จะดาวลุ้งเกือบหมดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในลำดับที่ประมาณนี้เลยนะครับสูงมากๆเลยนะเทียบกับ แอล อาร์ ดาวลุ้งตัวอื่นเนี่ยคือ เป็นตัว ที ยู อาร์ ที่ขึ้นมากองอยู่แถวหน้าแบบหน้าตาเฉยเลยนะเว้ยคือผมเลื่อนลงมาคือแทบจะไม่เจอใครเลยจะมีแบบที่แบบล่าสุดก็คือโกคูนะครับที่สามารถเข้ามาอยู่ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับผมที่ลอยหน้าลอยตาขึ้นมาอยู่แถวเดียวกันกับเจ้าพวก แอล อาร์ ทั้งหลายได้ครับมี stat attack ที่โคตรสูงมาก เจ็ดล้านหก ผมว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีสุดๆแบบ น่าจะมี แปดเก้า ล้านได้นะแต่ว่าวิกี้นี้ก็เป็นสถานการณ์ทั่วไปนะลิงก์ที่จะต่างกันอีกนิดหน่อยผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบบวกไปอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์หรอกนะอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คงแรงขึ้นกว่านิดนึงนะฮะก็ถือว่าเป็น full link สิบได้ละมั้งแต่ที่แน่ๆอีกอย่างหนึ่งผมว่าผมขอติดสติ๊กเกอร์ให้มันด้วยแล้วกันนะครับเป็น ขวัญกำลังใจนะครับไหนๆก็พี่ก็เก่งแล้วนะครับพี่ก็เก่งมากแล้วนะครับก็สมควรที่จะได้สติ๊กเกอร์ไปนะครับโอเคนะครับผมเป็นตัวที่มีสติ๊กเกอร์คุ้มนะครับเพราะว่ามีหลายร่างนะครับแถมตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมีระบบอะไรสักอย่างสติ๊กเกอร์หรือเปล่านะฮะมันก็ไม่ได้มีออร่านะสำหรับร่างหนึ่งนะครับเพิ่งจะมีการอัปเดต art ใหม่นะครับเพิ่มออร่าเข้ามานะครับก็ทำให้ดูดีขึ้นนะครับสำหรับการติดสติ๊กเกอร์นะเออดูดีนะออร่าแบบเล็กๆดูมินิมอลดีนะร่างสองเป็นไงเป็นสายฟ้าดูปัญญาอ่อนนะฮะร่างสามเป็นสายฟ้าหนักเหมือนกันนะครับร่างสี่ก็สายฟ้าหนักมากร่างห้าคือผมว่าสติ๊กเกอร์โคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะแม่งเสียดายชิบหายเลยมันใช้มันดูดีแค่ร่างแรกร่างเดียวนะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับฟรีเซอร์แปลงร่างนะครับเก่งขึ้นกว่าเดิมโคตรเยอะนะครับที่แน่มันเอาไป buff ทีมฟรีเซอร์ใหม่นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำตัวนี้มาแล้วไม่มีฟรีเซอร์ใหม่ก็เหี่ยวเหี่ยวอยู่ดี <laughs> ควรจะมีไหมเราเล่นเราเล่นเราเล่นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอาคูลเลอร์คูลเลอร์คูลเลอร์ติดปะวะคูลเลอร์ติดติดใช่ไหมติด spawn enemy ปะวะเหมือนไม่ติดเลยนะ <laughs> ไม่ติดก็ไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคนะครับไปเปิดฟรีเซอร์ใหม่มาให้ได้นะครับแล้วก็มาเล่นกับฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับรับรองสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเข้าทีมแล้วมันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายนะเป็นชิ้นสำคัญเลยนะครับคือขาดชิ้นนี้ไปเนี่ยคือแบบเอาไป โชว์ใครไม่ได้เลยว่ากันเถอะนะฮะงานก็จะไม่สำเร็จนะครับผมเพราะนั้นถ้าเกิดมีตัวนี้ไม่มีตัวใหม่ก็ไปเปิดหาตัวใหม่ซะให้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ